คลิปด่วนป่วนใจมาแล้วจ้า ทำท่าอะไร อ่ะตอนนี้อยู่กับทีมงานแตรวงอินดี้จูเนียร์ครับผมนี่พี่เจเจก็มาพี่ดีม หมาตัวหนึ่งเมื่อกี้ไปไหนมา
ไปดูน้องค่ะ
ดูน้องทุย ดูผู้ชาย
ผมมีอะไรบอก
ว่า
เขาขี้โม้เขาไปเล่นบอลเล่มา
<laughs> มันไปดูผู้ชายเยอะ
เอ้ย
ไม่มี
เดี๋ยวนะ อันนี้ อันนี้
มึงนี่แฉเก่งนะเหมือนพ่อมึงเลยเอาไป เอออ่ะแฮปปี้ แล้วก็หนูดีแล้วก็ออมซับ ไอ้ซับ <laughs> ไอ้ปาล์มแล้วก็ไอ้สินนะครับไอ้ซับกับไอ้สินนี่เป็นมือทำเป็ดคนใหม่นะ เออแล้วก็อันนี้เป็นพี่เลี้ยงของเขานะครับผมส่วนฝั่งนี้ก็เป็นมือเทรนเนอร์สองคนอันนี้จริงๆอันนี้เป็นตากล้องแต่ว่าอยากให้เขาฝึกอ่าเขาจะได้ไม่เซ็งเขาจะได้ไม่เบื่อนะทีทีแรกให้เขาไปตีฉาบเขาก็จะทำหน้าแบบ เหมือนคนจะตายหน่อยเออเขากลัวเขากลัวเรื่องจังหวะมากคนคนนี้เขากลัวจังหวะมากที่สุดแล้วนะไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่านี้แหละ
กลัวโดนลุมค่ะกลัวโดนลุมสอน
อะไรนะ กลัวกับผีอีกเออทีนี้ก็เลยอ่ะงั้นมาเป่าเทรนเนอร์นะอยู่ว่างๆนะเพราะว่ามือฉาบเรามีอีกแล้ว อะไรมึงเนี่ย อ่ะก็เลยให้หัวหน้าแฮปปี้มาเป็นพี่เลี้ยงให้พวกเขานะครับนะส่วนคุณหมูก็คุณหมูก็อยู่ตรงนี้ดูโน้ตกับเจเจไปนะครับเจเจก็ไว้อยู่เพราะว่าเจเจมาอยู่วงได้สัก สามสี่เดือนแล้วมั้งใช่ไหมตั้งแต่เมษา อ่าครูจำได้เจเจมาอยู่ตั้งแต่เมษาลองนับสิเมษามิถุนากรกฎา
เดือนที่ปีที่แล้วนู่น
เดือนนี้สิคะ
อ๋อปีที่แล้ว อ๋อปีที่แล้วกูว่าอยู่ทำไมมันเออมันจะเป็นอะไรไวขนาดนี้ <laughs> อ่าเจเจค่อนข้างไปไวนะครับแล้วทีนี้ก็ลุ้นลุ้นของของดีมว่าดีมจะเร็วเหมือนเจเจหรือเปล่า
เร็ว
เร็วเร็วเออเร็วเร็ว
เร็วค่ะเร็ว
เจเจก็ไปไวไปไหนอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเจเจไปไวแต่น้องเจเจไปไวกว่า <laughs> มาเร็วไปเร็วพี่เขาเซ็งเลยนะครับโอ้โหอุตส่าห์ลุ้นว่าน้องจะได้เล่นหรือเปล่านะเดี๋ยวเรื่องนั้นคุยที่หลังอ่าแนะนำอีกไปนั่งที่อุ้ย นะอ้าวฝั่งนี้บักวินก็อยู่ครับผมนี่วินนี่ก็ยังมาแบบเงียบๆอยู่ตลอดนะครับถ้าเปรียบกับวินวินเหมือนกับพี่พี่รุ่นเก่าของเราก็เป็นพี่ช้างพี่ช้างอ่าอยู่แบบเงียบๆอยู่ในที่ของฉันถึงเวลาก็ทำหน้าที่ไปอะไรเงี้ยนะครับ นะส่วนอีตัวนี้ก็อู่โคตรมึนเลยไอ้ ตาดอนมาเอากลับเลยตาดอน <laughs> เอามันเอามันกลับทีได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนี้มันมึนมึนไม่รู้มันกินอะไรมา อู้ มันกินยาไม่เขย่าขวด เออเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันเถียงคำไม่ตกฟากเลยมันเล่นตลอดเลยนะ เนี่ยเนี่ยดูมันดูมัน เออเจ๊มอสครับผม เออแล้วก็เจ๊จิ๋วนะเจ๊จิ๋วเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีเรื่อง เรื่องลับเดี๋ยวคุยกันเนาะวันนี้มีมีมีคนมาเสริมทีม แลบนะแล้วก็ไอ้ก้าวครับผม ไอ้ ไอ้ก้าววันนี้ที่เห็นแต่งตัวธรรมดาแต่งชุดอยู่บ้านนี่เพราะว่าเขามีข้อผิดพลาดอะไรบางอย่างนะครับนะเสียปามนะจริงๆวันนี้ป หก เขาไปเขาไปทัศนศึกษานะแต่ว่าวันนี้เสียเก้าเขาเขาไม่ไปเพราะว่าเขาขออยู่เซ็นเอกสารพันล้าน แหม เดี๋ยวเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไอ้เบียร์ก็ยังอยู่ครับผม ไอ้เบียร์ก็ยังอยู่
ทำไมทำไมทำไม
อะไรดา อะไร
ทำไมทำไม
ใครเอามาส่ง ดาใครเอามาส่ง
พี่สแตมค่ะ
พี่สแตมนี่เห็นไหมมีคนดีๆอยู่ในโลกนี้อีกเยอะ เออนอกจากคนชั่วอย่างเองแล้วก็ยังมีคนดีอยู่ นะเออนั่งทันทีเถอะไอ้สองตัวนี้รำคาญมากเลย จะเดินไปไหนเนี่ย อ่าฝั่งนี้ครับผมเจดา ให้เรียกดาหรือเรียกสึม เรียกดาน้องดา น้องดาแดดเดียว ไอ้เก้า โอ้โหเดี๋ยวโทรตามแม่งให้มาเอานะนี่ฝั่งนี้เป็นมือคีย์บอร์ดปริศนาเอามือบังไว้ก่อนมือปิดไว้ มือคีย์บอร์ดปริศนา <laughs> ต้องบอกว่าคนนี้ตัวจี๊ดเลยนะเห็นพี่ดา พี่ดาซึมๆแบบนี้ได้น้องใหม่มาทีนี้เรามีความหวังว่าเขาจะอยู่กับเรานานนี่ เดี๋ยวค่อยคุยเรื่องมือคีย์บอร์ดปริศนานะครับมาดูพวกเขาก่อนนะครับ วันนี้พวกเขามาต่อเพลงกันนะเหมือนเดิมนะครับสำหรับแตรวงอินดี้จูเนียร์นะวันนี้เป็นวันวันศุกร์นะครับวันศุกร์จริงๆแล้วเราก็ควรที่จะซ้อมเพลงไอ้ เอ้ยซ้อมวงใหญ่เนาะ วันศุกร์จริงๆก็ควรจะซ้อมวงใหญ่แต่ว่าช่วงนี้พี่พี่เขาได้แล้วน้องๆอ่ะมีหน้าที่ตามให้ทันพี่เขาพี่เขานอนมาเลยตอนเนี้ย <laughs> นะพี่ครูว่าพี่เขาต้องนอนรออีกประมาณสักครึ่งครึ่งปี นะพวกเราถึงจะตามทัน นะเพราะว่าเบียร์วุ่นวายป่ะ จริงเออ อยู่ใกล้ไอ้เก้าติดเชื้อไอ้เก้า
ผมผมมันติดเชื้อมัน
พอแล้วพอแล้วไม่ได้ชมอันนี้ด่า อ้าวต่อต่อนะก็นั่นไงลืมเลยพูดอะไรนะก็พวกเรายังต้องตามพี่เขาให้ทันก็เลยให้พี่เขาหยุดก่อนนะครับให้พี่เขาหยุดก่อนเพราะว่าอ่าน้องๆเนี่ยน้องๆมาเสริมใหม่เยอะนะครับช่วงนี้นะวันนี้คุณหมูไม่ได้ไม่ได้ลงคลิปที่ช่องหลักนะครับจริงๆมีคลิปดองเยอะนะเนี่ยคลิปยังไม่ทันปิดฤดูกาลเลยนะครับคลิปคลิปของแตรวงมีดองอีกเพียบเลยนะจริงๆไม่ได้ตั้งใจดองนะครับเราลงตามลำดับนั่นแหละแต่ว่าเนื่องจากว่านะเรามีงานมาคั่นแล้วก็เรามีอ่าแต่ละงานเราไปถ่ายหลายคลิปเนาะก็ต้องมีซอยคลิปเพราะว่าเราถ่ายยาวอ่าลงคลิปยาวไม่ได้นะครับแล้วก็ อ่ามีมีหลายๆท่านแนะนำมาว่าเออทำไมคุณหมูไม่ตัดงานหนึ่งให้มันเป็นคลิปเดียวไปเลยแล้วก็ตัดสั้นๆก็ได้อะไรเงี้ยจริงๆเราทำแบบนั้นคุณหมูก็อยากทำแบบนั้นนะแต่ว่าเนื่องจากว่า footage มันเยอะ เราจะไปลงไอ้ที่เราถ่ายไว้มันจะประมาณ สี่ห้า ชั่วโมง สิ่งที่เราถ่ายมาประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงเลยแต่ละงานแล้วคุณหมูจะมานั่งดูแบบนั้นไม่ได้นะครับดูมาแล้วก็มาตัดให้เป็นคลิปสั้นๆเนี่ย เราก็เลยต้องซอยให้มันสั้นลงอะไรประมาณนี้นะครับนะก็เดี๋ยวมาดูทีมงานแตรวงอินดี้จูเนียร์ดีกว่าวันนี้กี่ชีวิตวะเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามคนครบไม่มีใครขาดไหม ไม่มีใครขาดยังเหนียวแน่น มันแกนคือข้าวเหนียวไม่ใช่ละ <laughs> กูพูดอะไรไปวะเนี่ย นะ นะทีมงานทีมกองยังอยู่ครบนะครับก็มีกองใหญ่กองใหญ่สามคนก็ให้วินฝึกไปใครที่มาเข็นเฟอร์รารี่นะครับมาเข็นรถอ่าเดี๋ยวนี้เราตั้งชื่อใหม่เป็นบิ๊กฟุตแล้วเนาะ เออนี่เอ้ยเรามีเฟอร์รารี่คันใหม่เดี๋ยวเล่าให้ฟัง นะใครที่มาเข็นรถก็จะต้องเล่นกองเป็นนะครับไม่ไม่ได้เข็นรถอย่างเดียวนะครับนะมีอุ้ยมีงานนั้นนะกูกูเกือบกระโดดชกปากแล้วจำได้ไหมที่เขามาถามจุก เออมาเข็นรถอย่างเดียวเหรอ นะมาสบประมาทเด็กแล้วแล้วครูหมูอยู่ใกล้ๆนะครูหมูกำกำหมัดแล้วกำหมัดรอแล้วเตรียมสาวเต็มที่แล้วพอดีติดที่ว่าเป็นครูบาอาจารย์แล้วก็เลยแบบอืมอย่ามาอย่ามายุ่งกับเด็กผมนะ <laughs> เอาจริงๆเนี่ยเวลาเวลาที่หน้างานเนี่ยใครใครที่มายุ่งอะไรกับเด็กที่มันไม่เข้าเรื่องเข้าท่าเข้าทางเนี่ยครูหมูจะ โคตรโมโหเลยหงุดหงิดเลยนะครับอาจจะระเบิดได้สักงานหนึ่งนะแต่งานนั้นงานนั้นเกือบแล้ว งานนั้นเกือบแล้วอืม อ่ะต่อแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีเครื่องเป่า เครื่องเป่าที่ยังไม่ได้มาเพิ่มก็จะเป็นทรอมโบนอยากได้ทรอมโบนไหม ไม่ <laughs> เอ้ยไม่ใช่ไอ้สองคนนั้นไง อ๋อ รอปีต้องรอปีหน้าเออปาล์มขึ้นมหนึ่งแล้วนะเพราะว่าปีนี้น่าจะเต็มอ๋อทรอมโบนมีว่างอยู่เครื่องหนึ่งหรือเปล่า ตอนนี้ทรอมโบนว่างปะ อ๋อทรอมโบนว่างเครื่องหนึ่งนะเดี๋ยวจะหาคนมาใส่แต่ก็มันมันก็ไม่มีผู้ชายอีกเพราะว่าผู้ชายส่วนใหญ่ก็ยัด
ไม่
ใจเย็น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 
ยายายา
ได้อยู่น้องก็ได้อยู่แต่ว่าเอาไว้ก่อน เออเอาไว้ก่อนอ่าตอนนี้เราได้ทำเป็ดมาสองคนก็ก็โอเคแล้วแหละอ่าได้ได้ทำเป็ดมาเสริมตอนนี้ครูเสียสมาธิมากเลยจุกเอ้ยจุกจุกมีมารยาทหน่อยลูก เอออย่าให้ด่าออกอากาศเลย เออดูไอเบียด่าไอเบียสงบไปแล้วอีนุ่นอีนุ่นขึ้น ดูแต่ละคนเนี่ยเออครูหมูจะไม่ปวดหัวได้ไงไม่มีใครเรียบร้อยเป็นผ้าพับไว้เหมือนน้องดาหรอกนะครับ น้องดาก็ดีน้องเจเจนี่น้องเจเจน่ารักมากน้องดีมก็น่ารักนะครับ ส่วนเออเราจะไม่พูดถึงนะครับ <laughs> นะอ่ะพามาดูน้องคีย์บอร์ดใหม่สักคนสักทีหนึ่งเฉลยไปเลยวันนี้ไม่ต้องเป็นมือคีย์บอร์ดปริศนาแล้ว เพราะว่าเราพูดออกคลิปไปแล้วคลิปหนึ่งมามาดูมาดู นะวันนี้ครูมีน้องใหม่มานำเสนอแต่ว่าดาต้องบอกออกตัวก่อนนะว่าดาดาขอขอไม่สอนขอให้พี่เขาสอนนะเพราะว่าดาเป็นคนความอดทนต่ำมาก เออความอดทนต่ำมาก ไม่ใช่ความอดทนต่ำอย่างเดียวนะ <laughs> ดาก็เลยขอไม่สอนนะครับก็ให้พี่แก้มบุ๋มสอนนะเดี๋ยวหลายๆคนจะจะจะไปชงว่าเฮ้ยเดี๋ยวเป็นลูกศิษย์น้องดานะให้พี่แก้มสอนมันเดี๋ยวเพราะพี่แก้มเขาเขาสอนดีนะสอนดีแล้วก็มีความอดทนสูงนะครับ นี่ครับมือคีย์บอร์ดป สาม นะครับน้องเมษา <laughs> ดูดูความดูความแสบของเขา อ่าน้องต้องบอกว่าน้องเมษาเนี่ยเป็นเป็นเป็นน้องสาวของพี่มีนา นะเฮ้ยมามา present น้องหน่อย present น้องหน่อย เออ อ่าเปิดเอาเอาเปิดตัวมือคีย์บอร์ดใหม่ในวันนี้เลย เปิดตัวมือคีย์บอร์ดใหม่มีอะไรจะพูดถึงน้องให้พูดสามชั่วโมง
ก็ หนูขอเวลาอีกสักหกวันหนูพูดหมดเลยหนูหนูแชร์หมดเลย
แชร์หมด
มีอะไรพูดพูดหมดเลย
เออน้องเป็นคนกล้าแสดงออกไหม
ใช่ค่ะเป็นเด็กดีมากเป็นเด็กกล้าแสดงออก
อ๋อเด็ก อย่ากัดฟันดิเด็กดีมากอย่ากัดฟัน
เออเออ
<laughs> อันนี้อันนี้เขาเขา present น้องเข้ามาเขานำเสนอน้องเข้ามาแต่ว่าแต่ว่าครูหมูว่าเออเราเรามองไว้นานแล้วแหละเพราะว่าน้องเวลาน้องเจอครูหมูถ้าถ้าเกิดเป็นเด็กทั่วไปอ่ะจะจะแบบไม่กล้าคุยกับครูได้ขนาดนี้นะแต่ว่า
ได้ค่ะ ใช่
แต่ว่าน้องเขาน้องเขาเวลาเจอครูที่แบบกระโดดใส่เลยอะไรเงี้ยเราก็เอ้ยถ้าเด็กกล้าแบบนี้จัดมา
กระโดดกอด
กระโดดหนี <laughs> อ่ะขอไมค์คืน นะก็อ่ะเดี๋ยวเอามาลองดูแล้วกันครับน้องสำหรับน้องเมษาเนาะน้องน้องเมษายังอยู่ป สาม นะครับนะแล้วก็ครูหมูทีแรกอ่ะเราเราเอาเด็กป ห้า เอาเด็กป ห้า มาเล่นคีย์บอร์ดปรากฏว่าเด็กเด็กป ห้า ก็ปิวไป ปิวไปเลยภายในคืนเดียว อ่าทีนี้พอเด็กป ห้า ไม่ได้ก็เลยเอาเด็กป สี่ <laughs> เอาเด็กป สี่ เอาเด็กป สี่ มาหัดก็ก็พอได้พอได้นะน้องคนนี้มีความตั้งใจดีแต่ไม่รู้เพราะเหตุใดอยู่ๆก็หายหัวไป คุณคุณพอจะบอกได้ไหมว่าทำไมเด็กคนนั้นหายหัวไป <laughs> ทั้งทั้งที่เราจะให้เขามาซ้อมอ่ะ present คนคนนั้นสักสิบวินาที
พูดไม่ออกน้องตัวเอง
<laughs> เอาน้องไปไหนน้องไปไหน
เหนื่อยค่ะ อยากทำการบ้านเยอะด้วย
น้องเหนื่อย อ๋ออืม วงนี้มีสลับคนอดอึดถึกทนเนาะเออถ้าถ้าเกิดว่าเหนื่อยก็พักก่อนใช่ไหมลูกเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยแล้วแกล้งนั่งนั่งหลับแกล้งนั่งหลับตอนซ้อมอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะก็คือเอาน้องวันใหม่น้องสาวของของเจเจนี่แหละมานะแต่ว่าน้องน้องอาจจะยังไม่คุ้นชินกับวงเท่าไหร่ก็เลย หนีซ้อมไป <laughs> ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรอยู่ๆหายไปเลยเออเออก็ก็ไม่เป็นไรนะครับให้น้องพักไปทีนี้พอป สี่ ไม่ได้เราก็เลยเอามาป สาม เว้ยอ่ามาดูมาดูฝีมือของเขาได้ อ่าน้อง อ่าน้องเมษาโชว์ซะหน่อยน้องเมษามาวันแรกนะวันนี้เมษามาวันแรกเลย มาต้องบอกว่าวันแรกจริงๆมาตั้งแต่ตอนเที่ยงใช่ไหมลูกตอนเที่ยงแล้วก็ได้จับเมโลเดียนจับเมโลเดียนไปบ้างแล้วนะครับพอตอนเย็นครูหมูบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกลับพร้อมพี่สาวแล้วกันวันนี้เลิกทุ่มครึ่งเนาะ วันนี้เลิกทุ่มครึ่งก็เลยให้น้องเมษาอยู่นั่งกดคีย์บอร์ดไปพลางๆนึง โชว์ skill นิ้วที่ครูฝึกให้ อืมอ่ะพร้อม ตาเล่นเป็นเพื่อนน้องหน่อย อ่าคลิปนี้เราจะไม่ cut นะครับเราจะไม่ cut เราจะถ่ายยาวๆไปเลยเพราะว่า อ่า อ่า ได้โดเรมีฟาซอน อ่าจริงๆจริงๆฝึกสองมือนะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการกดดันเกินไปเราจะให้น้องเอามือที่ถนัดหนูถนัดมือไหน มือขวาอ่ะหนูถนัดมือขวาเอามือขวาเล่นก่อนจริงๆเราฝึกเราฝึกสองมือนะครับเดี๋ยวจะมีคนบอกว่าทำไมเราหัดให้เด็กมือเดียวเราฝึกสองมือนะครับเตรียมหนึ่งสองสามไปโดเรมีฟาเฮ้ยเริ่มจากโดก่อนเริ่ม <laughs> นี่นี่คือผลของการฝึกสองมือนะหลงส้นไปแล้วหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามไปโดเรมีฟาซอนฟามีเลโดเรมีฟาซอนฟามี ไล่ไปเรื่อยๆ นี่ดู skill นิ้วสกอน พออ่ะเปลี่ยนเป็นมือนี้บ้าง เออเขาจะได้เชื่อว่าเราหัดมาสองมือ อ่าพี่ดาด้วยนะพี่ดาก็สองมือนะ นะต้องบอกว่าของเราหัดสองมือตลอดนะครับแต่ว่าเวลาไปเล่นออกงานแตรวงอ่ะมันมันมันจำเป็นต้องเล่นมือเดียวนะครับ นะถ้าครูหมูจะถ้าจะให้เล่นสองมือครูหมูต้องเขียนโน้ตให้เขาเพิ่มอะไรเงี้ยซึ่งเขาเล่นได้นะครับเขาเล่นได้แต่ว่าเราเล่นมือเดียวดีกว่าเพื่อความสะดวกของครูเนาะ <laughs> หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามป้าย ดือดือฟามีเลโดเลมีฟาโซ อ่าเอาใหม่น้องหลงแล้วน้องหลงแล้วเอาใหม่พร้อม หนึ่งสองสามป้าย พอ สองมือสองมือเลยสองมือเลย <laughs> จริงๆเล่นไม่ได้นะต้องบอกว่าเล่นไม่ได้แต่อยากให้เล่นอยากให้โชว์ดูอ่ะมาเมษาสองมือ ดาได้ไหมดาได้ไหมสองมือ
น่าจะได้
โดอยู่นี่ลูกโดโดอยู่นี่โดอยู่นี่อ่ะมือหนึ่งมานี่ โอเคหนึ่งสองสามไป ดื้อดื้อดื้อ พอดูทางนิ้วเขาซะก่อนนะดูทางนิ้วเขาถ้ามีแววนะถ้าน้องไม่ทิ้งก่อนนะน้องโอ้โหน้องน้องรุ่งแน่นอนนะอาจจะเป็นเด็กที่สุดเท่าที่เราเคยเอามาเล่นคีย์บอร์ดก็ได้นะ เดี๋ยวมาซ้อมพร้อมพี่เขาทุกวันเลยนะเข้าเข้าใจป่ะ เมษา ดูเมษาทำหน้า <laughs> นะโอเคนะเดี๋ยวเราจะเริ่มซ้อมต่อนะครับอ่ะมาซ้อมซ้อมโชว์ เอฟ ซี เขาซะหน่อยเอาไปที่เพลงเมื่อกี้เนี่ยไปที่เพลงไอ้
เพลงอะไร
ไม่ไม่เอาเพลงเดียวเพลงที่เราเล่นได้อะเมื่อกี้เนี่ยฉันทนาฉันทนา ฉันทนา <laughs> เมื่อกี้เนี่ยเราต่อมาแล้วสี่เพลงนะครับต่อมาแล้วสี่เพลงแต่ว่าเอาเอาเพลงที่เรามั่นใจที่สุดดีกว่าเพราะว่าคนจะได้คนจะได้ลื่นหูหน่อยเนาะ ลื่นหูสักนิดนึง ไปครับฉันทนาที่รักโชว์ปิดท้ายคลิปด่วนป่วนใจคลิปนี้ครับผม จังหวะมา หยุด แหม ลืมลืมนำเสนอเฟอร์รารี่ของดาเขา <laughs> เอาก่อนที่จะฟังเพลงนะฟังเพลงแล้วก็จะจบคลิปเลยนะครับอันนี้เฟอร์รารี่ของดาดาบอกชอบชอบอันนี้มากนะครับต้องบอกว่าเป็นเครื่องเสียงอันเก่านี่แหละอันนี้ลำโพงลำโพงตั้งแต่ยุคแรกของเราเลยลำโพง horn แต่ว่าที่มาใหม่ก็คือจะเป็นตัวนี้ครับอ่าตัวนี้เป็นตูด horn อยู่ตูดฮอนสี่ร้อยวัตต์นะครับโหเสียงแบบลั่นมากเสียงหวานเลยนะเพราะว่าปากปากฮอนมันใหญ่นะครับมันก็จะให้เสียงที่เต็มอิ่มกว่าส่วนลำฮอนที่เราไปใช้น่ะเสียงมันก็จะเล็กกว่านะครับแต่ว่าเราเลือกเอาไปเพราะว่ามันกระทัดรัดดีแต่ว่างานต่อไปเราอาจจะทำคันเล็กเนาะทำเป็นเฟอร์รารี่คันเล็กนี่เนี่ยเนี่ยแบบนี้นะแล้วก็เอาเอาแบบเอาเสียงแบบทิ่มไปจากตูดเลย เวลาเล่นก็ ขี้สั่นเลย <laughs> อ้าวฉันธนาที่รักไป เอ๊ะจบแล้วป่ะ เพลงอะไรสั้นใช่ไหม เออเนี่ยเนี่ยเพลงแต่คุณหมูชอบเพลงตัดแบบนี้เพลงตัดมันจะได้เปลี่ยนบรรยากาศได้เร็วขึ้นบางเพลงมันยาวน่าเบื่อเนาะ ยาวแล้วก็น่าเบื่อนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเขาด้วยสำหรับทีมแตรวงอินดี้จูเนียร์แต่ว่ารุ่นพี่ยังอยู่นะครับรุ่นพี่ที่เหลือก็มี พี่โอพี่แก้มบุ๋ม
พี่แก้มเกด
พี่แก้มเกต
พี่ผักหวาน
พี่ผักหวาน
พี่พัด
พี่พัดอ่ะพี่ออมก็ยังอยู่นะครับแต่ว่าพี่ออมนี่เขาเขาตั้งปณิธานไว้แล้วว่าเขาจะบิด <laughs> นะเขาจะบิดวงเราบ่อยๆก็ก็นับเป็นพี่ปีเตอร์ไม่นับแล้วพี่ปีเตอร์หายไปแล้ว เออพี่ปีเตอร์ไปเรียนต้องบอกว่าปีเตอร์ไปเรียนไอเรียนเทคโน คือย้ายโรงเรียนแล้วนะครับย้ายโรงเรียนไปแล้วก็ก็คงไม่สะดวกมาแล้วแหละนะครับ นะเหลือกี่คนเมื่อกี้นะ รุ่นพี่เหลือหกคนรุ่นน้องเหลือสิบสามคน <laughs> หกบวกสิบสามเป็น ยี่สิบพอดีนะครับอ่ารวมครูด้วย เออรวมครูด้วยเป็นยี่สิบนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าอ่าน้องน้องเมษาได้เพลงเร็วๆเราก็จะไปออกงานเร็วๆเหมือนจะเท่ดีนะเอาเด็กป สามไปออกงานด้วย โอ้โหนะเป็นกำลังใจให้น้องด้วยอ่าโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ถ้าเกิดชื่นชอบคลิป uncut ของหมูคลิปคลิปด่วนป่วนใจแบบไม่ตัดของหมูก็ยังไงก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับแล้วก็ยังไงก็ช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเขาด้วยทีมงานแตรวงอินดี้จูเนียร์เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ สู้ไหมลูกสู้ไหม
สู้ค่ะ
สู้ฮ่า